สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะคำแพงแกงส้ม อ่ะ มาหวัดดีจ้าก่อน ทำงานช่วยดิ ฝากด้วย
ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
หันหน้ามาหวัดดีสวยๆ
ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่ไปโรงเรียนอีกแล้วใช่ไหม ให้หยุดหมดอาทิตย์นี่แหละเนาะค่ะ เพราะว่า
ดูนี่
เด็กน้อยก็บ่สบายหลาย แล้วก็
ดูข้างหลัง
คำแพงก็ยังบ่
ดูข้างหลัง
ค่ะ มันสมุด สมุดหยังหั่น
ดูหลัง
สมุดนางเงือก อ๋อ ไหนระบายสีสวยไหม ให้ เอฟ ซี ดูหน่อย ว้าว สีสดใสมากเลย
หนูหนูไม่ออกรอบใช่ไหม
อ๋อหนูไม่ออกนอกเส้นด้วย ทำไมจะเก่งขนาดนี้ อ๋อ หนูระบายสีไม่ออกนอกเส้นด้วยใช่ไหม อ่ะ คลิปนี้แม่เพ่นจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องมาตามเอาแนวทางนะคะ ฮานอยแยกแล้วก็ฮานอยรวมเนาะ อีกหกสำนักด้วยกันนะคะ อยู่ในคลิปนี้เนาะ ฝากเบิ่งคลิปให้จบ แล้วก็อย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้น้องคำแพงอะไรนะ คำแพง น้องคำแพงอะไรนะ
น้องคำแพง channel ด้วยนะคะ
จ้า น้องคำแพง
หนูก็ระบายให้สวยกว่านี้
channel เออ หนูจะระบายให้สวยกว่านี้ คำแพงแกงส้ม
เห็น
ระบายทั้งอ่า รูปภาพระบายทั้งผนังบ้านเต็มหมดเลยจิตรกรน้อย
ไปไปดูตรงนั้นอ่ะ
ไป <laughs> ดูตรงนั้นนะดูทำไมตัวเองทำทำไม มันก็สกปรกบ้านตัว
หนูหนูก็อยากทำกับหลอนก็หลอนมันทำบ้านเลอะหนูก็อยากทำตามอ่ะ
หนู โอ้ โอ้ยมันก็สกปรกตัวเนาะลูก เดี๋ยวก็ไม่มีบ้านสวยเลย อ่ะ โอเค บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย เอฟ ซี แล้ว
บ๊ายบาย
ยิ้มหวานหน่อยสิ โอเคค่ะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะ มาเบิ่งตัวเลขด้วยกันเลย ว่าฮานอยวันนี้
ดูนี่
จะได้ตัวไหนแน่ของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นะคะ ผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออก สี่สี่หนึ่ง ล่างออก เจ็ดสี่ แล้วก็ผลฮานอยปกติบนออก ห้าสามสาม ล่างออก ศูนย์สอง และฮานอย วี ไอ พี บนออก ศูนย์หกหก ล่างออก เจ็ดหก นะคะ เอามาเบิ่งของเขาฝากมาเนาะ เมื่อวานนี้ฮานอยแยกหลุดหมดทั้งสามฮานอยเลย วิ่งลูดก็หลุดจับคู่ก็หลุดนะคะ ของตาปากน้ำโพก็หลุดเหมือนกันเมื่อวานนี้เป็นอย่างน้อออกเนาะหลุดหมดเลยค่ะบอมาจักตัวเลย
เมื่อเมื่อวานนี้ยายกองไม่อยู่บ้านนะ
ค่ะ
ยายกองไม่สบายไปโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลได้เลย
บอค่ะยายกองไม่สบายไปโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาล พี่สาวของยาเพิ่นนะ นอนโรงพยาบาลเพิ่นพาเพิ่นไปเยี่ยมเพิ่นก็เว้า <laughs> ของสุดใจพารวยวิ่งรุ่นมาตัวรองจับคู่บอเข่านะคะ น้องเพชรนำโชควิ่งลูดเด่นศูนย์รองสามศูนย์มาสามมาจับคู่เข้าสามสามชุดรองนะคะนอยปกติหนึ่งฮานอย ให้หนึ่งสามสามเลขออกห้าสามสามเนาะ ส่วนอาจารย์สวัยวิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวจับคู่ให้เข้า สองฮานอยเนาะนี่ค่ะสี่หนึ่งมาบนของนอยพิเศษและนี่ค่ะเจ็ดสี่มาล่างของฮานอยพิเศษและสองศูนย์ศูนย์สองมานอยอ่า ปกตินะคะเข้าสองฮานอยเนาะ
ดูนี่หนูระบายให้แม่
ค่ะ
ก็ระบายให้แม่หมดนี่แหละ
ค่ะส่วนของเขาของตาปากน้ำโพฮานอยรวมจับคู่เข้าหนึ่งฮานอย วิ่งลูดมาทั้งสองตัว ของพ่อเกลี้ยงวิ่งลูดมาหนึ่งตัวจับคู่บอเข่านะคะ มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่เก้าตุลาคมสองห้าหกแปดกันนะคะสุดใจพารวยวันนี้ให้วิ่งลูดเด่นที่เจ็ดรองหก จับคู่ชุดเน้นเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้าส่วนชุดรองหกหนึ่ง หกสองและหกเก้านะคะของสุดใจพารวย ส่วนเมื่อวานเนาะสุดใจพารวยวิ่งลูดมาหนึ่งตัวมาตัวรองจับคู่ให้บอเข่านะคะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นที่เจ็ดรองหกจับคู่ชุดเน้นเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้าชุดรองหกหนึ่ง หกสองและหกเก้านะคะ
ดูแขนดิ
ค่ะสวยค่ะ
แขน
ระบายให้เสร็จแล้วค่อยเอามาให้แม่ดูนะคะ โอเค มาต่อที่ของน้องเพชรนำโชควันนี้วิ่งลูดเด่นหนึ่งรองห้าจับคู่ชุดเน้นหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ชุดรองหกห้าสามห้าสี่ห้าสามตัวบนห้าหนึ่งห้า ห้าสามห้าสามหนึ่งห้าแล้วก็ สี่หนึ่งหนึ่งนะคะของน้องเพชรนำโชควันนี้เมื่อวานวิ่งลูดมาทั้งสองตัวทั้งตัวเด่นและตัวรองส่วนตัวจับคู่มาชุดรองนะคะสามสามบนของฮานอยพี่เอ่อน้อยปกติเนาะ ส่วนวันนี้ก็ให้วิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองห้าค่ะจับคู่ชุดเน้นหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งชุดรองหกห้าสามห้าสี่ห้าสามตัวบนห้าหนึ่งห้าห้าสามห้า สามหนึ่งห้าและสี่หนึ่งหนึ่งนะคะ อ่ะแคปหน้าจอเอาตัวเลขแนวทางของสุดใจพารวยแล้วก็ของหนองเพชรนำโชคนะคะ ระบายเบาๆตัวลูกทำมือเบาๆอย่าทำมือหนังนะคะ จะได้สวยๆ อ่ะได้แล้วไปต่อกันค่ะ มาเอาตัวเลขแนวทางของอาจารย์สวัยวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้เด็ดที่หนึ่งกับศูนย์ชุดสองตัวมีหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่สามศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ชุดกันหกสามศูนย์สามศูนย์ห้านะคะของอาจารย์สวัยวันนี้ เมื่อวานอาจารย์ทำผลงานเข้าทั้งชุดกันและชุดเน้นนะคะ มาฮานอยพิเศษเด้งบนล่างเนาะและฮานอยปกติมาตัวเน้นสองศูนย์ศูนย์สองบน
แม่
เออล่างเนาะของนอยปกติ ส่วนวันนี้ก็ให้วิ่งลูดบนล่างมาเด่นที่หนึ่งกับศูนย์ จับคู่ชุดสองตัวหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่สามศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ชุดกันหกสามศูนย์แล้วก็สามศูนย์ห้านะคะ มาต่อที่ของพ่อเกลียงวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นศูนย์หนึ่งสองจับคู่ชุดเน้นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองหกสองเจ็ดสองแปดส่วนชุดรองก็จะเป็นห้าเจ็ดกับห้าแปดนะคะ เมื่อวานของพ่อวิ่งลูดมาหนึ่งตัวจับคู่ให้บอเข่านะคะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นที่หนึ่งศูนย์หนึ่งสองชุดเน้นสองตัวหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด แล้วก็สองหกสองเจ็ดสองแปดส่วนชุดรองห้าเจ็ดกับห้าแปดนะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ
อยู่เนี่ยเหรอ
ยัง
เฮ็ดหยัง
เฮ็ด
ราคาบ่
อันนั้นไม่ทั้งหลังบ้าน
สิบหกตุลาคมสองห้าหกแปด
โอเคนะคะไปต่อค่ะ มาต่อที่ ตาปากน้ำโพฮานอยรวมวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่เก้ากับสองจับคู่ชุดสองตัวมีเก้าสองเก้าห้าเก้าหกเก้าเก้าสองสองสองห้าสองหกและสองแปด ส่วนเมื่อวานนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นศูนย์กับสาม จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็คือมา
พี่ชาย
ดูนี่
นอยปกติ
พี่ชาย
วันนี้ให้มาใหม่แล้วเป็นวิ่งลูดบนล่างเด่นที่เก้ากับสองจับคู่ชุดสองตัวมีเก้าสอง
พี่ชาย
เก้าห้าเก้าหกเก้าเก้า
ตี๋แปดริ้ว
สองสองสองห้าสองหกและสองแปดนะคะ แคปหน้าจอค่ะเดี๋ยวไปไปตามฮานอยแยกกันต่อเนาะ
สิบหกตุลาคมสองห้าหกแปด
ไปต่อค่ะ ฮานอยแยก เขาฝากมาวันนี้ค่ะ นอยพิเศษให้ลูกที่สามกับสี่ ชุดสองตัวสามสองสามสามสี่สองสี่สาม สามตัวบนสามสี่สามแล้วก็สี่สามสอง ส่วนฮานอยพิเศษให้ลูกที่หนึ่งกับสอง ชุดสองตัวมีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหกกับสองเจ็ด สามตัวบนหนึ่งสองเจ็ดกับสองหนึ่งหก ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้ลูกที่สามกับสี่ ชุดสองตัวมีสามสองสามสามสี่สองสี่สาม สามตัวบนสามสี่สามกับสี่สามสองนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้หลุดหมดนะคะบอมาทั้งตัววิ่งตัวรูดและตัวจับคู่วันนี้แก้มือใหม่ค่ะ นอยพิเศษรูดสามกับสี่ นอยปกติรูดหนึ่งกับสองนอย วี ไอ พี ให้รูดที่สามกับสี่นะคะ มาต่อตาปากน้ำโพฮานอยแยกวันนี้ ของตาวิ่งรูดนอยพิเศษห้ากับแปดบนล่างชุดสองตัวห้าเก้าห้าสองแปดเก้าแปดสอง สามตัวบนห้าแปดสองกับแปดห้าเก้า ส่วนฮานอยปกติให้รูดแปดกับหนึ่งชุดสองตัวมีแปดสาม แปดหก หนึ่งสาม หนึ่งหก สามตัวบนแปดหนึ่งหกกับหนึ่งแปดสาม ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่เก้ากับสองชุดสองตัวมีเก้าหก เก้าเก้า สองหก สองเก้า สามตัวบนเก้าสองหกกับสองเก้าหกนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของตาก็หลุดเส้นกันนะคะ วิ่งลูดก็หลุดจับคู่ก็หลุดเหมือนกันนะคะ สามฮานอย วันนี้ก็ก็แก้มือกันไหมนะคะ นอยพิเศษให้รูดที่ห้ากับแปด นอยปกติให้รูดที่แปดกับหนึ่ง นอย วี ไอ พี ให้รูดที่เก้ากับสองเนาะ อ่ามาแคปหน้าจอค่ะ ฮานอยแยกตาปากน้ำโพและเขาฝากมานะคะ คลิปนี้แม่เพ่นก็จะขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ เฮงเฮงปังปังไปด้วยกันเนาะ แม่เพ่นกับบ่มีหยังดอกมา ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งช่องและทุกเซียนทุกอาจารย์เนาะมีแต่คำอวยพรให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อจ้าคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนค่ะคำแพง อ่ะลา เอฟ ซี หน่อย สวัสดีจ้า
นี่นี่
เอาไหนไหนเอาลงหน่อยเอาลงหน่อยสูงเกินไม่เห็น ก็ฉวยจังเลยวะก็ฉวยจังเลยคำแพงแกงส้ม วาดรูปก็สวยคนก็สวย อ่ะสวัสดีจ้า
ดูเชื่อหนูอีก
อ๋อเชื่อหนูก็สวยนครพนม
แม่ก็ไม่มี
แม่ก็ไม่มีบ่อ๋อมันไปเที่ยวนครพนมเมื่อนั้นได้เสื้อตัวนี้มาติดใจใส่แล้วใส่อีกอยู่นี่ล่ะอ่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนค่ะ
สวัสดีจ้า
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ